ครับ คลิปนี้เรามาให้ความรู้กันนะครับ พอดีมีแฟนเพจ inbox มาถามผมทาง เพจ Facebook แล้วก็มี คำถามเข้ามาทางช่อง YouTube ของทางบริษัทด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตลาดมะพร้าวน้ำหอมในอนาคต เรื่องของราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเป็นความรู้แล้วกันนะครับ ว่าผมมองว่าตลาดมะพร้าวน้ำหอมเป็นยังไง แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ของเรื่องปริมาณและราคาในแต่ละช่วงเวลาเป็นยังไง ผม เล่าของเรื่องของราคา ก่อนแล้วกันนะครับ ว่า ปกติ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ช่วง ปกติแล้วเนี่ยไตรมาสที่หนึ่งเนี่ย ฤดูกาลที่จะเริ่มมีการใช้มะพร้าวน้ำหอมที่ปริมาณที่เริ่มเยอะขึ้นในเมืองไทยก็คือ เมืองนอกก็ด้วยนะครับ ก็คือ ช่วงตรุษจีน นั้นตรุษจีนในแต่ละปีก็จะอยู่ประมาณสักเดือนมกราปลายๆหรือเดือนกุมภาประมาณนี้นะฮะ ช่วง ตั้งแต่ตรุษจีนฤดูกาลเทศกาลตรุษจีนนะครับ ปริมาณการใช้มะพร้าวเนี่ยก็จะเริ่มเยอะขึ้น นั้นเยอะขึ้นราคาก็จะ เพิ่มขึ้นด้วยตามปริมาณการใช้ ซึ่งปริมาณการใช้และราคามีความสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็พอต่อเนื่องมาถึงฤดูร้อนเนี่ยปกติแล้วฤดูร้อนฤดูร้อนเนี่ยจากมีนา เมืองไทยเรามีนาก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ มีนาเนี่ยทิศทางของปริมาณมะพร้าวเนี่ยก็จะเริ่มลดลง ในขณะที่ตัวราคาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ยิ่งเข้าสู่เมษาเข้าสู่พฤษภาหรือมิถุนาเนี่ยราคาก็จะทยอยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นช่วงเป็นช่วงเวลาที่สัมพันธ์สัมพันธ์กับปริมาณมะพร้าวจากช่วงมีนาเมษาพฤษภามิถุนาปริมาณมะพร้าวจะลดลงลดลงนะครับ ช่วงราคาก็จะเพิ่มขึ้นจากนั้นเราจะเห็นปรากฏการณ์ ช่วง ราคาในช่วง ฤดูร้อนเมืองไทยก็คือช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับ ราคาจะทำจุดสูงสุดทุกปีเลย อาจจะสูงสุดในแต่ละปีไม่เท่ากัน อาจจะลูกหนึ่งยี่สิบกว่าบาทสามสิบกว่าบาทก็แล้วแต่ปริมาณมะพร้าวในปีนั้นๆ ความต้องการตลาดในปีนั้นๆ แต่โดยปกติแล้วฤดูร้อนตลาดต้องการอยู่แล้ว แต่ว่าอยู่ที่มะพร้าวในปีนั้นๆเนี่ยจะมากน้อยอย่างไร อันนี้เป็นความสัมพันธ์กัน นะครับ แล้วก็ พอมาถึงไตรมาสที่สามครับ ไตรมาสที่สามเนี่ย ปริมาณมะพร้าวเนี่ยนะครับ ก็จะทยอยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จากเดือน มิถุนาไปปลายผลผลิตก็จะทยอยเพิ่มขึ้น ไปที่กรกฎาไปที่สิงหาไปที่กันยาผลผลิตจะทยอยเพิ่มขึ้น ส่วน ราคาจากจุดสูงสุดก็จะค่อยๆปรับตัวลงมาในช่วง มิถุนาไปปลายราคาก็ปรับตัวลงกรกฎาก็ปรับตัวลง พอสิงหาราคาก็จะเริ่มคงที่ต่อเนื่องไปยันประมาณสัก กันยา อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าจะลงก็ลงไม่เยอะแล้วเหตุผลเพราะอะไรครับ ช่วงไตรมาสที่สามเนี่ย เป็นช่วงฤดูร้อนของหลายๆภูมิภาคในโลก ไม่ว่าจะเป็นโซนเอเชียเราเช่นจีนหรือ ไปทาง อเมริกายุโรปก็จะคล้ายๆกันครับเข้าสู่ฤดูร้อนนั้นปริมาณการใช้วัตถุดิบในช่วงนี้ก็จะมีปริมาณเข้ามาเยอะ ประกอบกับผลผลิตก็เพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเขาก็จะหาจุดสมดุล ของราคา ที่ลงมาจุดหนึ่งตลาดเพิ่มเข้าไปจุดหนึ่งเขาก็จะหาจุดสมดุลกันราคาก็จะ เข้าไปคงในระดับที่อยู่ในเกณฑ์ที่สูงพอสมควร แต่อยู่ในอยู่ในเกณฑ์ที่ผู้รับ ผู้บริโภครับได้แล้วก็ต้นทางก็ พึงพอใจนั้นช่วงไตรมาสที่สามเนี่ยเป็นช่วงที่ดีสุดของรอบปีนะครับเพราะว่า ตลาดดีผลผลิตเยอะราคาดีแล้วเรามาก็จะมาพบ จุด ในช่วงของไตรมาสที่สี่ ไตรมาสที่สี่เนี่ยนะครับ ผลผลิตก็จะเยอะขึ้นไปอีกส่วนตลาดที่ที่เคยดีในช่วงฤดูร้อนของหลายๆผู้หลายหลายๆภูมิภาคพอเข้าไตรมาสที่สี่ก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวของหลายๆภูมิภาคเหมือนกัน ปริมาณการบริโภคหรือตลาดเนี่ยก็จะมีการ บริโภคลดลงตามช่วงฤดูกาลด้วยเพราะอากาศเย็นการบริโภคก็น้อยลง จากนั้นกราฟก็จะขึ้นแล้วฮะผลผลิตจะเยอะขึ้นราคาก็ค่อยๆปรับตัวลง ดังนั้นเราจะเห็นวงจรแบบนี้ เกิดขึ้นซ้ำ ซ้ำไปซ้ำมาในหนึ่งรอบปีนั้น ถ้าถามว่า ราคามะพร้าว เป็นอย่างไรผมก็ตอบได้ว่ามันมีขึ้นมีลง ตามความต้องการของตลาดและตามฤดูกาลตามปริมาณของวัตถุดิบที่อยู่ในช่วงเวลาต่างๆตามที่ผมอธิบายมาด้วย แล้วก็ ถ้าผมมองอนาคตมะพร้าวน้ำหอมจะเป็นอย่างไรผมก็มองว่าความต้องการบริโภคก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเพราะอยู่กับมะพร้าวมาหลายสิบปีผมเห็นว่าตลาดเติบโตขึ้นทุกปีส่วนราคาเนี่ย มันเป็นปัจจัยตามสภาวะผลผลิตปีนั้นๆมากน้อยอย่างไรแล้วก็ความต้องการในตลาดเป็นอย่างไร ซึ่งปีนี้ก็อาจจะตอบยากนิดนึงเพราะว่ามีโควิดเข้ามาด้วยปริมาณบริโภคในบางโซนบางพื้นที่ก็อาจจะบริโภคน้อยลง เช่นโซนยุโรปโซนอเมริกาเขาอาจจะมีอย่างควบคุมโรคไม่ได้ก็อาจจะบริโภคน้อยลงฉะนั้นตรงนี้ก็ ราคาอาจจะ เป็นปัจจัยที่ ไปผูกกับปริมาณแล้วก็ ปริมาณของผลผลิตที่มีที่เกิดขึ้น แล้วก็ความต้องการของตลาดที่มี ฉะนั้นถ้าอธิบายได้เท่านี้ถ้าผมมองว่าตลาดมะพร้าวยังเป็นยังไงผมยังมองว่ามะพร้าวยังมีโอกาสเติบโตเยอะครับ ความต้องการในตลาดยังมีอีกมาก ก็ ถ้าเรามีโอกาสอย่างเช่นผมมีโอกาสผมก็ปลูกไปเรื่อยๆครับเพราะยังถือว่าเป็นพืชที่มีอนาคตแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวสวนอย่างเราครับขอบคุณครับ